ขยับเข้ามาขยับเข้ามา ยังนิ่งอยู่นะครับยังนิ่งอยู่ขวัญใจโค้ช
เสียงนกหวีดจากคณะกรรมการบอกว่าเข้ามาได้แล้ว
เอาละครับ โอเค
เราจะทำการแข่งขัน
เอาละครับเสียงเชียร์
ผู้ใหญ่นิชงบอกว่าถ้าชนะรับไป
ไม่มีปัญหา
รางวัลติดตามตัว
ตีเสมอได้หรือไม่ ตีเสมอได้หรือเปล่าโนนสามัคคี
มา
โอ้ยังคงยืนโนนสามัคคี โอ้โห
เอาไง นะครับ
ว่า
ชนะ
ลงทีหลัง
ลงทีหลังชนะนะครับตามกติกา
คู่ชิงที่3ระหว่างนนสามัคคี นะครับพบหมู่8สถานะครับกรแสนรัตน์
แสนรัตน์นะครับ
เย็บก่อนทันทีด้วยความมั่นใจสถากร อยู่มุมน้ำเงินนะครับ โอ้โหเขาไม่กลัวอยู่แล้วนะครับเล็กกว่า เอาละครับนี่นะครับประมาทไม่ได้
ฮะ
เล็กกว่าแต่ว่า
ตัวเล็ก
แก้มือ ของหมู่นะครับนนสามัคคี ว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ สถากรหมู่8น้องสุดท้องตัวเล็กกว่าขยุบเข้าไป
ฮะ
ด้วยความมั่นใจด้วยความได้แต้มมาแล้ว1แต้ม
ผมดูสถากรนี่เทคนิคไม่ธรรมดา
นะครับใช่
สังเกตที่เท้านะ
สังเกตที่เท้า
นะ
ว่าเคย
มา
นะครับเอาละครับ
ก่อน
โอ้โห นี่คะแนนเสมอกัน
ท่านสมชัยลาภลมหมู่6สถากรแสนรัตน์
หมู่ 8 ขยับเข้ามาเอาก่อนเลยทันที
หมู่8 นะครับ
โอ้โหลงพร้อมกันอีก
กรรมการ
จับฉลาก
เสมอจับฉลาก
โอ้ อยู่มุมแดงบอกว่าเข้ามาเลยท่านชนะใจแข็งพอหรือไม่
เอาล่ะ
เอาละครับใครจะเย็บก่อน
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับท่านเทศกร
ไม่แน่
มันไม่แน่
โอ้โห โอ้หนึ่งรอบก็ได้ครับท่านสุพิษท่าน
ท่านสุพิษเตรียมชุดมาหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้เอามา
โอ้
เอาครับลุ้นกันต่อเชียร์กันต่อระหว่างคู่ชิงชนะเลิศลมลันและท่านชนะเอาละครับมียื่นหน้ายื่นมีลูกเล่นโอ้โหสมแล้วก็เป็นคู่เอกนะครับคู่เอกคู่ชิงชนะเลิศมีเย็บใช้เวลานานเย็บกันก่อนเอาละครับท่านชนะนั้นยังเป็นต่อได้เปรียบไม่แน่
ครับผม ฮะ
อารมณ์ลันนะครับตามที่เขียนนะครับบอกว่าอารมณ์ลันแสนดวง
ถ้ารอบนี้นนกุงหมู่3ชนะก็มีโอกาสลุ้น
มีโอกาสลุ้น
ถ้าแพ้แพ้เลย
แพ้เลย เอาละครับขยับเข้ามา
ฮะ
ระหว่างมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
ครับผม
นะครับรวมรันใจร้อนกว่าเย็บก่อนทันทีท่านชนะยังนิ่งอยู่ท่านชนะยังหาจังหวะเย็บก่อนทันที
ฮะ
เอาละครับ โอ้ เสียดายนะครับ
เป็นไง
โอ้ลงไปตีน้ำเลยว่าเสียดายโอ้โหหมู่3